สวัสดีพวกเรานะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิว Skibidi Mob นั่นเอง เย้ แง่ฉันอยากเจอเจ้าพวก Skibidi แล้ว ผมก็อยากดูมากเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ รีวิวว่าเจ้าตัว Skibidi ใน Minecraft จะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยววางดูนะ ปึงนี่ตัวแรกนะครับ เป็นไงแงเดเจ้า Skibidi ตัวนี้สิ หน้าตาตลกมากเลย ใช่ปะดูโอ้ตีมัน <laughs> กดชักโครกได้ปะเราสามารถกดชักโครก <laughs> ฉันไม่เห็นจะกดชักโครกได้เลยเนี่ย นี่มันหนีแล้วพวกเรา โอ้โหอย่าไปยุ่งกับมันเลยนี่จะโอ้โหขุดฝังมันเหรอเนี่ยแกดี้ ลงไป ลงไปเลย ลงไป โอ้โหอันตรายสุดๆนะครับ อย่าได้ลงไปเลย นี่อย่าแกล้งกันสิ นี่ดูตัวต่อไปกัน นี่แกรดี้ดูนะ ลองรีวิวตัวนี้ดู จึงอ้าวอ๋อ ตัวนี้เป็น Skibidi แบบสุ่มเหรอเนี่ย กลายเป็นบอส G-Man เลยทุกคน โอ้โห อย่างนี้ถ้าเราเอาแบบพวก monster ใน Minecraft มาสู้ได้ไหมอ่ะลองดูนะครับว่าจะสู้ไหม เอาแต่คุณยายแกรดี้สู้แล้ว <laughs> นี่ตุ๊กตาหิมะ ดูซิว่าจะจัดการไหม เอาไม่จัดการ G-Man บอกไม่สนใจนะครับ ผมไม่สนใจดีกว่าอ๋อปล่อยพวกนี้อาการถ้าเกิดเราสุ่มอีกตัว มันไม่สุ่มเหรอ หรือว่ามันมีตัวเดียวอ่ะถ้าอีกอันหนึ่งอ่ะ เป็น Big Keeper Skibidi Toilet ปึงมาแล้ว Big Keeper แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นบอส เดี๋ยวเอาให้ดู ปึงนี่อุ้ย golem มา บอส Skibidi Toilet นะครับ โดนตุ๊กตาหิมะตีเจอแต่ว่าตุ๊กตาหิมะก็ไม่สามารถต้านทานบอส Skibidi Toilet ได้ แต่เลือดเยอะมากๆทุกคน เอาไง เอาไงล่ะ เจ้าบอส ไหนเสกมาต่อซิดูซิว่าตุ๊กตาหิมะเป็นฝูงจะเป็นยังไงนะครับจุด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 โอ้โห ดู โดนถล่มเอา golem มาด้วย golem มาจะเป็นยังไง บอสจะต้านทานไหวไหม โอ้โห นี่เลือดเยอะมากๆ น่าจะไม่มีวันตายเลยนะทุกคน ส่วนแกดดี้นี่อะไรเนี่ย โอ้โห แกดดี้ก็เอากับเขาด้วยนะครับ อย่าสิแกดดี้ตีดูสิเจ้า Skibidi เนี่ย ถ้าเราเอาไททันมา Speaker Titan ขึ้นมาจึง มาแล้ว Speakerman Titan รู้สึกว่าจะเป็นมิตรเหรอ เจ้าหิมะมันก็ตีเหมือนกันนะทุกคน เอาโดนไปแล้ว โดนเหยียบไม่เป็นมิตรเอาซะเลย เจ้า Speakerman ส่วนอันนี้ก็ยังสู้กันอยู่อุ้ยตีกันด้วย เจ้า Skibidi กับ Speakerman นี่ก็ตีเหมือนกัน โดนไป ดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับสองตัวนี้ เอา Cameraman มาแจมดีกว่า เอา golem มาแจมแทนนะครับ ดู golem golem อย่าไปแยมกับ Speakerman สิ โอ้ไม่มีทางสู้ได้หรอก อย่าโดนลุมแล้วเป็นไง Speakerman โดนลุมนะครับ โดนลุม2 3ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามี golem มาด้วย golem บอกสบายมาก <laughs> นี่ครับ3ตัวลุมอะนี่ละกัน Cameraman แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Big Camera ดูนี่ดูไซส์เทียบกันไม่ติดเลยแต่ว่าดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านี่คือตัวที่คนชอบมากๆเลยปุ๊บเดี๋ยววางก่อนนะดีเลย TV Man Titan เป็นไงใน Minecraft น่ารักไหมอ๋อแต่ข้างหลังนี่ตีกันไม่หยุดเลย <laughs> โอแกนี่ใช้ธนูยิงดีวะนี่คือตัวแบบ TV Man Titan นะครับสุดยอดมากๆแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Bigger Man นี่เทียบเท่า เทียบเท่าตัวไหนไม่ได้เลยเพราะว่าตัวอื่นใหญ่มาก <laughs> โอ้ เอาละครับอันนี้คือฐานของ Skibidi นะครับใหญ่มากๆเลยทุกคนดูโอ้โถส้วมแบบอลังการสุดๆวันนี้เราจะมาบุกฐาน Skibidi กันเย้เป็นกำลังใจให้ต่อตอปิโดโดยการกดไลค์ด้วยแล้วคุณยายอยู่ไหนเนี่ยมาแล้วฉันอยู่นี่ฉันอยู่ข้างล่างนี่
ถ้าต่อตอปิโดเข้ามาสิ
เดี๋ยวสิคุณยายขอเตรียมอาวุธก่อนได้มา ฉันจะใช้ธนูนี่แหละจัดการกับมันเอาเดี๋ยวมีพวกนี้ด้วยเหรอมีคาเมล่าแกไปอยู่กับ Skibidi เมื่อไหร่เนี่ยเจ้า Skibidi เอาคาเมล่าไปเหรอคาเมล่าคุณยายตีมาเร็ว เรียบร้อยนี่ครับฟุบตีมันก่อนตีก่อนที่มันจะตีเรานะครับปึ๋งปึ๋ง ปึ๋งเจ้าพวกนี้เจ้าพวกนี้เราต้องรีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าฟึบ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 นั่นแหละคุณยายตอดมันเลยนั่นไงเรียบร้อยโดนไปซะคุณยายโหดมากๆนะครับ
ดูฉันก่อน
สงสัยต้องใช้ดาบแล้วนี่ดาบ diamond ตีเจ้า Skibidi น่าจะไวกว่าฟึบเรียบร้อยตีคาเมล่าคาเมล่ามาทำไมคาเมล่า นี่แหละคาเมล่าบังอาจมาอยู่กับพวก Skibidi เหรอเนี่ยคุณยายเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเราเก็บเลเวลที่นี่ก็คงไม่ดีแน่เราต้องไปหาเจ้าบอสจีแมนข้างบน
ได้สิเราจะไปหาบอสจีแมนกัน
ข้างบนนี้นี่แหละอุ้ยเจ้า Skibidi ตัวใหญ่เจ้าตัวใหญ่ก็มานะครับเฮ้ยจุ๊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 บตีก่อนตีก่อนฟึบฟึบเมื่อกี้ยังรีวิวอยู่เลยอยู่ๆก็มาตีมาซะกัน <laughs> นี่ครับตีมาให้หมดนะครับจึงจึงจึงเรียบร้อยช่วยกันประสานนะครับว้าวเจอ Speaker Man ด้วยนี่แกหัวกันเหรอเจ้า Speaker Man เฮ้ยตีตี Speaker Man Speaker Man โว้ยถอยออกมาก่อนมันเปิดเสียงเพลงถอยออกมาอย่าไปยุ่งกับมัน
แหมเดี๋ยวเพลงมีลิขสิทธิ์ทำไงอ่ะ
<laughs> หนีก่อนเร็วฟืบขึ้นมาโอ้โห ข้างบนเยอะมากๆเป็นฝูงเลยนี่แหละนี่แหละไม่รู้มันมีกี่ชั้นกันแน่นะครับจึงจึงจึงตีก่อน แต่ว่าเจ้าบอส G-Man ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่นาฟึบฝั่งนี้มีมาบอส G-Man อ้าวคุณว่าดีออกมาบูด้วยกันเหรอเนี่ยโหดมากๆตีมันก่อนนี่นี่แหละ ฝั่งนี้ตีตีตีไหนขอสำรวจสิอาจจะหลบอยู่แถวๆนี้ก็ได้ไม่เจอเลยอะคุณยายแกรนนี่
หรือว่าที่ฐานทัพที่นี่มันอาจจะหลอกพวกเราก็ได้นะ
ใช่เหรอแต่ไม่นะฐานทัพออกจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ไหนลองขึ้นไปข้างบนสุดดีกว่าหาทางขึ้นก่อนตอนนี้อ่ะนี่ไงทางขึ้นพวกเราขึ้นมาแล้วคุณยายจุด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 ขึ้นมาก่อน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างบนนะครับมาลุ้นพร้อมกันโอ้โห <laughs> เดี๋ยว กี่ชั้นเดียว <laughs> อุ๊ยขึ้นเลือดมาเป็นบอส Skibidi Toilet หรือว่าข้างบนเราจะเจอเหมือนเกม RPG เอ้าคุณบอดี้นี่ไงเจ้าบอสจีแมนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตีมันเลยตีมันเลย ตีมันตีตีแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละเจ้าจีแมนจีแมน จีแมน เฮ้ย
ตีมันเร็วเจ้าบอสตัวนี้แหละทำให้โลกวิบัติ
เฮ้ย ลุมกันตีที่มันอะไรเนี่ย เหมือนแบบสับหมูเลยทุกคน ฉันว่านะ เลือดกว่าจะลดน่าจะ game over ซะก่อน มาดันมานี่เลยพวกเรา ตีมาทางนี้ฟึบฟึบฟึบโอ้ยมันจะตกบันไดแล้วมันจะหนี เราช่วยกันดันนะครับช่วยกันดันช่วยกันดันดันให้มันตกหน้าต่างไปเลยรู้สึกว่ามันจะติด นี่แน่นี่แน่ไม่เป็นไรเราตีในนี้ก็ได้แกรนนี่ตีมันเลยนี่ตรงห้องสมุดนี่แหละ นี่ครับเรามาอยู่ที่ชั้นบนนี่แล้วนะครับเป็นแบบว่าที่นอนของ Skibidi ดูต้องให้ Titan Speakerman มาจัดการแล้วเฮ้ยนี่ไงดันได้แล้วแกรนนี่ทำลายตรงนี้นะครับขอบตรงนี้หรือว่าให้มันตกหน้าต่างไปเลยแกรนนี่ นี่ครับจังหวะนี้แกรนนี่ทำลายหน้าต่างอยู่พวกเราก็ช่วยกันดันอยู่ นี่เราล่อมันให้ตกลงไปไม่ได้ล่อสิดันมันไปเลยตกเหวไปซะที่แกสร้างมาต้องจบตรงนี้แหละเดี๋ยวติดขอบข้างบนนะครับมันจะเอาอยู่ฮึดฮึดจึ๊บฮึดจึ๊บฮึดจึ๊บคุณบอดีช่วยกันเร็วแกรนนี่ก็ทำลายก่อนนะครับรู้สึกว่ามันจะติดขอบตรงนี้นะครับเราก็พยายามอยู่จือแกรนนี่บอก
ไม่ช่วยกันทุบเลย
ฮึด ฮึดจึ๊ดไปมันไม่ยอมมันไม่ยอม เร็วช่วยกันดัน ฮึดจึ๊ดไปสิไปสินี่แหละนี่แหละตีขอบตีขอบเหมือนว่าดันไว้อยู่เหมือนเล่นลูกห่างเลยอาจืออาจือเฮ้ยเริ่มดันได้แล้วฮึดไปเลยบาย อ๋อเดี๋ยว เอาพวกนายหวัดดี มีตัวนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าพวกนายเป็นเพื่อนกันไม่มันเป็นเพื่อนกัน no โอ้โห มาดูวิวกันตรงนี้นี่เองถึงว่าหายไปไหน โอ้พวกเราต้องหนีลงตึกก่อนนะเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยไปหนีดีกว่ามาทางนี้แล้วไปแล้วหนีออกจากที่นี่แล้ว ทางลงอยู่ไหนอ๋อไปทางขวาเอาโกเลมนี่แน่เจ้าโกเลมตีไปหนึ่งทีลงตรงนี้พวกเราฮึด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 ทางลงยาวซะด้วยไม่น่าเชื่อว่าเหลือบอสอีกตัวนะครับพยายามทำลายมันไปอีกตัวตกหน้าผาไปแล้วแต่ก็เจออีกตัวอยู่กับ Speaker เฟิบเฟิบเฟิบโอ้ทางลงยาวเหลือเกินนี่เจ้าคาเมรานี่แน่ตีไปหนึ่งทีว้าวตามมากันเพียบเลยเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาทางลงไม่ใช่ทางลงทางนี้ อย่าจะตายแล้วอ่ะเรียบร้อยเอาละครับตอนนี้ก็เราพวกต่อตอปิโดแกรนนี่และคูบอดีก็ได้เสียสละตัวเองในการกู้โลกนี้ไว้นะครับทำลายฐานทัพเจ้าสกิบิดี้บอสได้สำเร็จและเราเอาเดี๋ยว
ฉันยังไม่ตาย ฉันอยู่ข้างบนนี้
เดี๋ยว โอเคทุกคนก็จบไปนะครับกับซีรีส์อะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะครับ Minecraft Skibidi Toilet นะครับอยากให้ทำซีรีส์อะไรก็บอกคุณยายกับคุณวดีได้นะครับกับต่อตอปิโดนะครับวันนี้พวกเราขอจบซีรีส์เพียงเท่านี้นะครับเป็นซีรีส์ที่กาวสุดๆบาย